ก็ส่งควายไปเจรจาไง หยุดยือโดยไร้เงื่อนไขเสือกไปรับเงื่อนไขเขาก็ควายไง
ขณะนี้ก็ถือว่าสงบอยู่ท่านเข้าใจผิดนะครับสิ่งที่เราพูดก็คือว่าการหยุดยิงไม่มีใคร ในการที่ต้องการให้การการดำเนินการโดยกระบวนการยุติลงเนี่ยการหยุดยิงนี้หยุดยิงโดยไม่มีใครก่อนนะครับไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดจบแล้วการหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขก็คือให้ทั้งฝ่ายตกลงกันในแง่เงื่อนไขว่าจะหยุดยิงเมื่อไหร่ส่วนกระบวนการหลังจากนั้นเนี่ยเรากำหนดอยู่แล้วว่าให้ไปคุยที่ไอไอไอกระบวนการตามกลไกนะครับอันนั้นก็คือรายละเอียดที่ทางกองทัพจะเจรจาว่าแค่ไหนอย่างไร
ก็ส่งควายไปเจรจาไง หยุดยือโดยไร้เงื่อนไขเสือกไปรับเงื่อนไขเขาก็ควายไง ก็ส่งก็บอกแล้วว่าส่งควายไปเจรจาไง เราไม่ได้เป็นคนผิดมันเป็นคนทำมันก็ต้องหยุดของมันเอง เราไม่ได้เป็นคนยือมันเราไม่ได้เป็นคนระบุยมันเราไม่ได้ไปคุกคามมันมันเนี่ยลุกลานเรา มึงจะต้องมาสั่งให้ใครหยุดก่อน มึงไปถามมาเลเซียสิไออันวาเนี่ยมันหยุดหรือยังสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เราเนี่ยอันวามึงหยุดหรือยัง แล้วมึงถามสิ ฮะประเทศอเมริกามึงถามสิไอโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมึงหยุดหรือยังอิหร่านเนี่ยมึงอะยกทัพไปตุลุยบุยอิหร่านเนี่ยมึงหยุดหรือยัง แล้วมึงหยุดส่งเสริมยูเครน หรือยังมึงหยุดมึงหยุดลุยกับรัสเซียหรือยังมึงหยุดหรือยัง มึงอะหยุดหรือยัง แต่ละประเทศใหญ่ๆพวกมึงอะหยุดหรือยัง ฮะ พวกมึงยังไม่หยุดเลย และนี่โจรเนี่ยมันลุกลานบ้านเรา โจรเนี่ยมันลุกลานเข้ามาแล้วประชาชนตุยทหารตุย คำถามก็คือเราจะมานั่งหยุดไม่มีเงื่อนไขได้เหรอเอออีพวกนี้เดี๋ยวก็โดนด่าอีกขายชาติมึงไปรักษาตับรักษาไตที่ประเทศเขมรเลยไป มึงจะหยุดยือโดยที่มีมีเงื่อนไขได้ไงมึงต้องยื่นเงื่อนไขให้มัน มึงไม่ใช่ว่าหยุดโดยที่ไม่มีเงื่อนไข มึงไม่อธิบายให้เขาฟังล่ะ ว่าเราไม่เคยสร้างเงื่อนไขอะไรเลยนี่ มันต่างหากเราเป็นคนเปิดมาเพื่อการอะไรของมันก็ตามแต่ละ ข้อสรุปสถานการณ์หยุดยือ ของประเทศไทยกับกัมพูชาล่าสุดอัปเดตเมื่อเวลาประมาณเกือบห้าโมงเย็นที่ผ่านมาข้อที่หนึ่งข้อตกลงหยุดยือระหว่างไทยและกัมพูชามีผลตั้งแต่เวลาศูนย์นาฬิกาที่กำลังจะถึงนี้ ศูนย์นาฬิกาศูนย์ศูนย์ของวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมตรงกับเวลาเที่ยงคืนของทั้งสองประเทศเป็นการหยุดยือโดยที่ไม่มีเงื่อนไข ข้อที่สองคนกลางเจรจาคือนายอันวาอิบราฮิมนายกของมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนโดยมีตัวแทนสหรัฐและจีนเข้าร่วมเป็นสักขีพยานข้อที่สามผู้ลงนามฝ่ายไทยคือนายภูมิธรรมรักษาการนายกส่วนฝ่ายกัมพูชาคือฮุนมาเน็ตนายกของกัมพูชาข้อที่สี่รูปแบบข้อตกลงคือการหยุดยื้อทันทีทั้งแนวชายแดนแปดร้อยสิบเจ็ดกิโลเมตรและห้ามโจมตีย้อนหลังโดยไม่มีเหตุจำเป็นเฉียบพลัน ส่วนข้อที่ห้า จัดตั้งหน่วยตรวจสอบไทยกัมพูชามาเลเซีย และจัดตั้งทีมร่วมตรวจสอบการหยุดยื้อภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมกลไกตรวจสอบอาวุธยุทโธปกรณ์หนักทุกพื้นที่ในพื้นที่ระยะ ห้า กิโลเมตรตามแนวปะทะข้อที่หกมีการสร้างช่องทางสื่อสารด่วนระดับกองพันเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดหรือปะทะที่ไม่ได้ตั้งใจข้อที่เจ็ดช่วงบ่ายวันนี้ยังมีการยื้อตอบโต้บางจุดเช่นช่องอานม้าภูผีภูมะเขือช่องจอมและเขาพระวิหารแต่เริ่มลดระดับลงกองทัพไทยเตรียมปฏิบัติการตามคำสั่งยื้อหยุดยื้อเมื่อยืนยันความปลอดภัย ข้อที่แปดกองทัพภาคที่สองยังคงนะคะกำลังพร้อมรบแต่ประกาศเตรียมเคลื่อนกำลังพลออกจากแนวหน้าหากเสียงทุกอย่างเงียบลงภายในสี่สิบแปดชั่วโมง สองวัน ข้อที่เก้ารัฐบาลสหรัฐและจีนแถลงสนับสนุนข้อตกลงหยุดยื้อพร้อมเสนอส่งผู้แทนเข้าร่วมสังเกตการหากจำเป็นข้อที่สิบคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เอส ซี จะเปิดประชุมฉุกเฉินคืนนี้เพื่อนำกรณีไทยกัมพูชาเข้าสู่วาระพิเศษและออกแถลงการสนับสนุนกระบวนการสันติภาพ something like that ประมาณนี้ค่ะทั้งหมด ถ้าเป็นไปดังนั้น ถ้าเป็นไปดังนั้นก็จะไม่เกิดการสูญเสียแต่คำถามก็คือว่า แล้วไอ้ที่เสียไปล่ะและคำถามก็คือว่า แล้วมันเนี่ยไว้ใจได้ไหมจริงไหมล่ะ และขณะเดียวกันไอ้ที่มันโกหกมาตลอดสองสามวันนี้ล่ะ เพราะปกติตอนนี้มันก็โกหกตลอดแล้วตอนนี้มันก็โกหกอยู่ แล้วเราจะเชื่ออะไรมันได้ล่ะ สรุปสั้นๆก็คือตอนแรกอะ ข้อเสนอฝ่ายไทยคือหนึ่งหยุดยื้อโดยที่ทันทีไม่มีเงื่อนไขข้อเสนอของภูมิธรรม สองใช้แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นเป็นมาตรฐานอ้างอิงสามตั้งคณะทำงานฐานร่วมดูแลชายแดนสี่ไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงอธิปไตยแม้แต่ตารางนิ้วเดียวส่วนข้อเสนอของฝ่ายกัมพูชาคือ ยินดีหยุดยื้อทันทีโดยไม่ตั้งเงื่อนไขไม่ตั้งเงื่อนไข ข้อที่สองเสนอการเจรจาใหม่เกี่ยวกับเส้นเสร็จแดนเส้นเส้นเขตแดนโดยอิงกับเอกสารเก่าข้อที่สามเรียกร้องให้ไทยถอนกำลังออกจากจุดปะทะบางจุด ถอนหาพ่อมึงเหรอ กูยึดแล้วยึดเลยเว้ย มึงจะให้กูหยุดหรือมึงจะให้กูยือ เอาแค่หยุดยือ มึงหยุดกูหยุด มึงหยุดกูหยุด แต่อันไหนที่กูยึดแล้วกูยึด ไม่งั้นกูจะเอาธงไทยไปขึ้นภูมะเขียหาพ่อมึงเหรอ ธงไทยกูปักอยู่ที่ภูมะเขียแล้วกูไม่ถอยหรอก มึงอย่าว่าแต่ภูมะเขียเลยตอนนี้ต้นมะพร้าวทุกต้นของพี่น้องประชาชนเนี่ย วันก่อนเห็นเมื่อเมื่อกี้เนี่ยเห็นคลิปมีตาแก่คนหนึ่งอายุหกสิบห้า ปรากฏว่าปีนต้นมะพร้าว ปีนต้นมะพร้าวเอาธงชาติไทยไปปักอยู่บนต้นมะพร้าวตอนนี้ต้นมะพร้าวของพี่น้องประชาชนชาวไทยเนี่ยเต็มไปด้วยธงชาติไทยมึงรู้ยังเนี่ย ต้นตาลต้นมะพร้าวของต้นตาลเอ่ยต้นมะพร้าวเอ่ยต้นอะไรที่สูงสูงอ่ะตอนนี้ธงชาติไทยแม่งปักอยู่เป็นปิวหมดเลย เอาทุกคน บ้านใครที่ไม่มีเสาธงก็ชักธงไทยขึ้นสู่ยอดเสา ชักธงไทยขึ้นอยู่ซอดยอดต้นมะพร้าวใครมีต้นมะม่วงก็เอาขึ้นต้นมะม่วงไป ชักธงไทยขึ้นสู่ยอดเสาขึ้นสู่ต้นมะม่วง ต้นมะพร้าวต้นมะม่วงต้นตาลต้นมะยม ขึ้นไปต้นไม้สูงๆเนี่ยเอาขึ้นไปต้นสักต้นอะไรเอาธงไทยขึ้นไปเลยปิวปิวปิวสวยสวยงามสง่าแล้วก็ถ่ายลงคลิป เออ โอ้ยมึงจะไปเอาอะไรกับกัมพูชาล่ะไอคนที่ถือสัญชาติกัมพูชาเนี่ย เดี๋ยวมันมึงจะถอนมันก็ถอน ตอนที่มันทำให้เนี่ยเพราะตอนนั้นเอาเงินไปให้มันฟาดหัวมันมันก็ทำให้ ที่มันดูแลเพราะมีเงินไปให้มัน เดี๋ยวพอมันนึกมันจะถอนมันก็ถอน มึงจะเอาอะไรกับกัมพูชาล่ะ ขนาดเหตุการณ์ขนาดนี้มันยังโกหกได้คนทั้งโลกโกหกจนกระทั่งเนี่ยประเทศลาวก็จับได้ประเทศจีนก็กลับได้ เธอรู้ไหม นักวิเคราะห์ดาวเทียมของออสเตรเลียเข้าข้างประเทศไทย เขาไม่ได้เข้าข้างประเทศไทยหรอกเขาเข้าข้างความเป็นจริงเขาออกมาโพสต์โซเชียลแล้วก็ออกมาแถลงข่าวเลยแล้วสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น เนี่ยสัมภาษณ์เขาเลยเขาบอกเลยว่าดูจากภาพถ่ายดาวภาพถ่ายดาวเทียมแล้วเนี่ยภาพทุกภาพช็อตทุกช็อตนาทีต่อนาทีวินาทีต่อวินาทีเขมรเปิดก่อน แล้วก็เปิดไปลงที่โรงพยาบาลในประเทศไทยลงที่หัวของเด็กประเทศไทยลงที่พี่น้องประชาชนบ้านเรือนประชาชนที่ประเทศไทยซึ่งผิดกับสนธิสัญญาเจนีวาเมื่อมันผิดเนี่ยเราจะต้องมานั่งอ่อนข้ออ่อนตีที่มันทำไมล่ะมันผิดมันผิดสนธิสัญญาทั้งออตตาวาและเจนีวา เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆการเจรจาเนี่ยมันไม่ใช่แค่นี้มันจะต้องเจแล้วก็บอกด้วย ว่ามึงต้องยอมรับนะไอ้ฮุนมาเน็ตว่ามึงเนี่ยเปิดก่อนมึงยอมรับก่อนเอาที่หนึ่งข้อที่สองมึงอะผิดส่วนที่สัญญาทั้งสองส่วนที่สัญญามึงต้องยอมรับก่อน แล้วมึงก็ยั่วยุมาตลอดมึงต้องยอมรับก่อน เพียงแค่พวกมึงเนี่ย จะแก้ผ้าเอาหน้ารอดจากสถานการณ์วิกฤตภายในประเทศเพื่อที่จะสร้างวีรบุรุษ แต่มึงสร้างวีรบุรุษ ท่ามกลางความเสียชีวิตของบุคคลอื่นของประเทศอื่นความเป็นความตุยของทหารมึงเป็นพันคน มึงมันอำมหิตผิดมนุษย์